มงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุนาปริมิตะบุญญาธิการัตสะสพันตรายะนิวารณนะสมัทตทัสสะพระคาวะโตอร h a ะโตสัมมาสัพพุทธะทวติงสมะหาปุริสรักรคานุภาเวนะอาีิตายานุพยัญชนะนุภานะ ตทุตรสะตะมังคลานุภาเวนะฉับพันนะรังศียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปาระมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปาระมิตานุภาเวนะทัสสะปาระมัทธปารามิตานุภาเวนะสีละสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภลานุภาเวนะ ยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสะหัสสะธรรมะขันธานุภาเวนะนวโลกุตตะละธรรมานุภาเวนะอัตถังกิกะมักคานุภาเวนะอัถสมาปติยานุภาเวนะชัละพิญญานุภาเวนะจตุสัจญานุภาเวนะทัสะพารญานุภาเวนะสัพพัญตัญานุภาเวนะเมตากรุณาญา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวาะนะรัตนะตยะสารานานุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะโสกุป,ปัตถวทุกขโทมะนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอัตตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชนตุทิขายุตาตุยหังโหงตุสัตะวัตสะชีเวนะสมังคิโกโหตุ สัพพทาอากาสะปะพะตวะณภูมิคังคามะหะสะมุทธาอารักกาเทวตาสถทาตุมเหอานุรักขันตุปพระวัตุสัพพังังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทานุภาเวนะสถทาโสถีพระวัตุเตพระวตุสัพพังังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสถทาโสถีพระวตุเตพระวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังขารุภาเวนะสัทธาสุตีพระวันตุเตน,นะข i̇şte ัตยะขะภูตานังปาปะขะหะนิวารนาปริตตัสสานุภาเวนะหันตตวาเตสังอุปัทเวนะขัตยะขะภูตานังปาปะขะหะนิวารนาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนะขัตยะขะภูตานังปาปะขะหะนิวารนาปริตตัสสานุภาเวนะ อันตวะตสังอุปัทเวพัตเทการตะคาถาอตีตังนานาวาคเมยะนปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่คำนึงคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยยถาตีตามไปหีนันตังอปปัตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนั่นจะโยธรรมังตถาตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะลุภผรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปลูกโพงเกิดให้ปลูกโพงเกิดอชเชวะกิจจะมาตักปังโกชัญญามารณาางสุเวจึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังคารัตสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมาตันทิตังตังเวพัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พะมุนีผู้สงบย่องเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพลยนไม่เกียจครานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชานี้แลอภินหะปัจเจเวคนะปาถะชาราธมโมังหิชารังอณะติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธริรมโมมหิพยาชิงอนตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะ,ะร,รมโมมหิมรณงอนตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเปหิเมปีหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจักต้องได้พัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กรรมัสโกมหิกรรมทะทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังคริสามิการละยานังวาป้าปะกังวาตัสทายาโทภวิสามิเราจะทางกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหอภินหังปัจจเวกคิตาพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินภมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมัย,ยังพราะวาสาวัติยังวิหารติเชตวเนอถา,าอนาถปินทิกัสสอารามีตัตระโขพรควาพิกุขาอามันเตสิภิกขวติ พระทันตีติเตพิกูปพระคาวะตัวปัญจโสรสูงพระคาวะเอตัฐะวูจาเมตายะพิกเวเจตโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิพาวิตายะพระหุดีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปะดิจิตายะสุสะมารตายะเอกาทาสานิสังสาปาติกังขาอากาศมเอกาทาศะสุข,ขังสุปฏิสุข,ขงสัขขงปฏิขขพชุชติ นปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมัณณุสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอักิวาวิสังวาสัตถังวากรรมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปปะสีทติอสังมูลหูกันกาลังการุติอุตติลิงอปะติวัฏ อปะติวิชันโตพัมมะโลโกพัมมะโลกูปะโคโหติเมตายภพิกเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายาภะหุดีกตาย,ยาญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายปริจิตายะสุสัมมัทธายะอิเมเอกาทัสานิสังสาปาติกังขาอัติอนุทิโสภรานามเมตตาเจโตวิมุตติอัติ โอทิโสภาลาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิกิสาภาณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอโนทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาภาลาเมตตาเจโตวิมุตติวิมุตติปัญจหากาเรหิ อโนทิโสภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตาหะกาเรหิโอทิโสภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติทัศหากาเรหิทิสาภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิปัญจะหากาเรหิอโนทิโสภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัต ตาเวราพยาปจานิคาสุขีอัตานังปริหานันตุสเพปานาเวราพยาปจานิคารสุขีอัตานังปริหานันตุสเพปูตาเวราพยาปจานิคาสุขีอัตานังปริหานันตุสเพปุคลาเวราพยาปจานิคาสุขีอัตานังปริหานันตุสเพปอตตาภาวะปริยาปันนาเวราพยาปจานิคาสุขีอัตานังปริหานันตุปริหานันตุติอิเมหิปัญจะหาการหิอนุ ทิโสภรณนาเมตตาเจโตวิมุตติกาตะเมหิสัตตาหากาเรหิโอทิโสภรณนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยเวลาภยญญาปชานิโคสุขีอัตานังปริหารันตุสัเพปุริสาเวลาภิญญาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัเพอริยาเวลาภิญญาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัเพอนาริยาณะเวลา อภิยาปจานิฆาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพเทวาเวราอภิยาปจานิฆาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพมนุสย์ษเวราอภิยาปัชานิคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพวินิปาติกาเวราอภิยาปัชานิคาสุขีอัตานังปริหะลันตุปริหะลันตุติ อิเมหิสัตตะหากาเรหิโอทิโสภารานาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสสะหาทัสสะหากาเรหิทิสาภารานาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัติมายะทิสายะสัตตาเวราพยาปัจจานิคสุขีอัตานังปะริหาลันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาเวราพยาปัจจานิคสุขีอัตานังปะริหาลันตุสัพเพอุตระ ยะทิสายะสตาเวีราภยะปจานีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสเพทักขินายะทิสายะสตาเวีราภยะปจานีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสเพปุรัติมายะอนุทิสายะสตาเวีราภยะปจานีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสเพปจิปายะอนุทิสายะสตาเวีราภยะปจานีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุ สพเอุตตรายะอนุทิสายะสัตตาเวราภยาปัญญานิกาสุขีอัตตางปริหานันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาเวราภยาปัญญานิกาสุขีอัตตางปริหานันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาเวราภยาปัญญานิกาสุขีอัตตางปริหานันตุสัพเอุปปฎิมายะทิสายะสัตตาเวราภยาปัญญานิกาสุขีอัตตางปริหานันตุ สัพเพปุรัตทิยายะทิสายะปานาเวราภิยาปชาอินิกาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาเวราภิยาปชาอินิกาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปานาเวราภิยาปชาอินิกาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพทักคินายะทิสายะปานาเวราภิยาปชาอินิกาสุขีอัตานังปริหะนันตุ สัพเพปุรัติมัยยะอนุทิสัยะปานาเวราอภิยาปจานิกาสุขิอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมัยยะอนุทิสัยะปานาเวราอภิยาปจานิกาสุขิอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสัยะปานาเวราอภิยาปจานิกาสุขิอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายยะอนุทิสัยะปานาเวราอภิยาปจานิกาสุขิอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหิติมายะทิสายะปานาเวลาภิยปชานิคาสุขีอัตานังปริญานันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวลาภิยปชานิคาสุขีอัตานังปริญานันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะปูตาเวลาภพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริญานันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปูตาเวลาภิยปชานิคาสุขีอัตานังปริญานันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปูตาเวราภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริญะลันตุสัพเพทิขาทักขินายะทิสายะปูตาเวราภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริญะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปูตาเวราภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริญะลันตุ สัพเพปัชิมายะอนุทิสายะภูตาเวราภะยาปัจจานิกาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพปุตรายะอนุทิสายะภูตาเวราภะยาปัจจานิกาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวราภะยาปัจจานิกาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาเวราภะยาปัจจานิกาสุขีอัตานังปริหะนันตุ สเพอุปะริมายะทิสายะภูตาอเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตาณังปริหะนันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะปุคะลาอเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตาณังปริหะนันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคะลาอเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตาณังปริหะนันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะปุคะลาอเวราพยาปัชา อนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทิทักขินายะทิสายะปุคลาเวราอภยาปจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุคลาเวราอภยาปจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจชิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราอภยาปจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สภเอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวราพยาปชาอนิกาสุขีอตานังปริหะลันตุสภเพทะคินายะอนุทิสายะปุคลาเวราพยาปชาอนิกาสุขีอตานังปริหะลันตุสภเพเขติมายะทิสายะปุคลาเวราพยาปชาอนิกาสุขีอตานังปริหะลันตุสภเพอุปดิมายะทิสายะปุคลาเวราพยาปชาอนิกาสุขีอตานังปริหะลันตุ สัพเพปุรติมหายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวราอภิยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวราอภิยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวราอภิยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตา ภาวะปริยาปนาเวราอภยาปัชานิคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุติสัยะอัตตะภาวะปริยาปนาเวราอภยาปัชานิคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุติสัยะอัตตะภาวะปริยาปนาเวราอภยาปัชานิคาสุขีอัตานังปริหะลันตุ สัพเพอุตรายะอนุติสัยะอัตตภาวะปริยาปนาเวราภยาปัานิกาสุขีอัตานังปริหารัมตุสัพเพทักขินายะอนุติสัยยะอัตตภาวะปริยาปนาเวราภยาภิยาปัญญิกาสุขีอัตานังปริหารัมตุสัพเพยเหติมายะทิสายะอัตตาอัตตาภาวะปริยาปนาเวราภยาปัญชาอภยาปัญนิกาสุขีอัตานังปริหารัมตุ สัพเพอุปะริมายะทิสายะอัตตาภาวะปาริยาปนาเวราอภิยาปจานีคาสุขีอัตานะอตานังปาริหะรันตุสัพพาปุรัติมายะทิสายะอิทธิโยปเวราอภิยาปจานีคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพพาปชิมายะทิสายะอธิโยปเวราอภิยาปชาณีคาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอธิโย อเวราภยาปชาดีฆาสุขีอัตานังปริยะลันตุสัพพาทกินายะทิสายะอธิโยอเวราภยาปชาดีฆาสุขีอตานังปริหะลันตุสัพพาปุรติมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราภยาปชาดีฆาสุขีอัตานังปริหะลันตุ สัพพาปัชฌิมายะอนุทิสายะอัธิโยอเวราภิยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหะตันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทธโยอเวราภิยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพพาทักทักินายะอนุทิสายะอัธิโยอเวราภิยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทธโย อเวราพิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสภาอุปบริมายะทิสายะอธิโยอเวราพิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพปุระชิมายะทิสายะปุริสาอเวราพิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะลันตุสัพเพปัจชิมายะทิสายะปุริสาเวราพิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะลันตุ สัพเอุตตรายะทิสายะปุริสาอเวราภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพทักินายะทิสายะปุริสาเวราภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวราภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะนันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภิยาปชานิฆาสุขีอัตานังปาริหะลันตุสัพเพทักินายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภิยาปชานิฆาสุขีอัตานังปาริหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวราอภิยาปชานิฆาสุขีอัตานังปาริหะรันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะปุริสาเวราอภัยยาปชานิคาสุขีอตานังปาริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอริยาเวราอภัพยาปชานิคาสุขีอตานังปาริหะรันตุสัพเอยปชิมายะทิสายะอริยาเวราอภัยยาปชานิคาสุขีอตานังปาริหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายาอริยาเวราอภัยยาปชานิคาสุขีอตานังปาริหะรันตุสัพเพ ทักขินายะทิสายะอริยาเวราภยาปชานิกาสุขีอัตานังปะริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุติสายะอริยาเวราภยาปชานิกาสุขีอัตานังปะริหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุติสายะอริยาเวราภยาปชานิกาสุขีอัตานังปะริหะรันตุสัพเพอุตตรายะอนุติสายะอริยาเวราภยาปชานิกาสุขีอัตานังปะริหะรันตุ สพเทคินัยยะอนุทิสายะอริยาเวราภิญญาปัจานิกาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวราภิญญาปัจานิกาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพเอุปาริมายะทิสายะอริยาเวราภิญญาปัจานิกาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอนอริยาเวราภิญญาปัจานิกาสุขีอัตานังปาริหะรันตุ สัพเพปัชฌิมายะทิ่สายะอนาริยาเวราภิยาปชานิคาสุขิอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุตตรายะทิ่สายะอนาริยาเวราภิยาปชานิคาสุขิอัตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะทิ่สายะอนาริยาเวราภิยาปชานิคาสุขิอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราภิยาปชานิคาสุขิอัตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุติสัยยะอนาริยาอเวราภยาปัจจานิกาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุติสัยยะอนาริยาอเวราภยาปัจจานิกาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุติสัยยะอนาริยาอเวราภยาปัจจานิกาสุขีอัตานังปาริหะรันตุสัพเพเหติมายะติสัยยะอนาริยาอเวราภยาปัจจานิกาสุขีอัตานังปาริหะรันตุ สัพเพอุปริมายสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวราอภิยาปชาานิคาสุกิอัตานังปาริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะเทวาอเวราอภิยาปชาานิคาสุกิอัตานังปาริหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราอภิยาปชาานิคาสุกิอัตานังปาริหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวราอภิยาปชาานิคาสุกิอัตานังปาริหะรันตุ สเพทักขินายะทิสายะเทวาเวลาอภยาปชานิกาสุขิอัตานังปาริหะลันตุสเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภยาปชานิกาสุขิอัตานังปาริหะลันตุสเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภยาปชานิกาสุขิอัตานังปาริหะลันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสัยยะเทวาเวราอภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพทัคินายะอนุทิสัยยะเทวาเวราอภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาเวราอภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุปปริมายะทิสายะเทวาเวราอภิยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุ สัพเพปูรติมายะทิสายะมนุสสาอเวระอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตานังปะริหะรันตุสัพเพปัชิมายะทิสายะมนุสสาอเวระอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตานังปะริหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาเวระอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตานังปะริหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาเวระอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตานังปะริหะรันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุติสัยยะมนุสสาเวราพยาปัญญานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุติสัยยะมนุสสาเวราพยาปัญญานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุติสัยยะมนุสสาเวราพยาปัญญานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุติสัยยะมนุสสาเวราพยาปัญญานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพหิทิมายะทิสายะมนุสสาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหานันตุสัพเพอุปาิมายะทิสายะมนุสสาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหานันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตาอัตตานังปริหานันตุ สัพเพปปชิมายะทิสายะวินิปาติกาเวราอภิยาปชานินคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาเวราอภิยาปชานินคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพทัคินายะทิสายะวินิปาติกาเวราอภิยาปชานินคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราอภิยาปชานินคาสุขีอัตานังปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราภิยะปชานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราภิยะปชานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราภิยะปชานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิศายะวินิปาติการเวราภิยะปชานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุ สัพเพอุปะดิมายะทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปชานิคาสุกีอตานังประริหะรัตตุติอิเมะะหิตัสหะทัสหะกาเรหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระรังวัชเชตาวาอปิอปิระนายะอุป,ปะขาตังวัชเชตาวาอนุป,ปะขาเตนะสันตาปังวัชเชตาวา อสันตาปปนะปริยาธานังวัชเชตวาอปะปิยาธานีนะวิเหสังวัชเชตวาอาวิหาอาวิเหสายสพเพสต,ตาอเวริโนโหุนตุมาเวริโนสุขินโนสุขินโนหุนตุมาทุขินโนสุขิตตาหุนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตถาหากาเรหิสพเพสัต,ตา เมตตายาติเมตตาตังธรรมังเจตยะติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจเจมุจจะติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธรรมะวิหารภาวนานิทิตา เทวตาอุโยชนคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขาพยาปตตาเจนิพยาโสขปัตตาเจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังและขันตุสัพพาภาวนาพิรตาหุนตุขชนตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจ การันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังพันธามิสพัสโซสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังพันธามิสพัสโซสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังพันธามิสพัสโซสเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังพันธามิสะัสโ สัพเพภูธาพระปัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ้ักขังพันธามิสัพโสสัพเพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ้ักขังพันธามิสาพโสสัพเพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนัลักขังพันธามิสัพโสสัพเพภูธาพระปัตาปัเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสาพโส สภีพุทธาพระประตาปัจเจกาน,นันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะัะขังพันธามิสพะสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอริษาน,นันภาพแห่งความเปลี่ยนและอนิอนส,สง์แห่งการบูชาพระตรัสตายด้วยการสัทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระผลิตและประาฐาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระพิตายยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเหรียญว่ายครูหแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประลิทจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิดสาธุสาธุสาธุ